สวัสดีทุกคนเคาพบกับจ่จาเละมากับน้อง,น,องน้องอวยน้องอวมวยในซองจ่าจ่าสาวลาวเห็นอันนี้ไะ<อ>จ่าจ่าสาวลาสไล่ทุกคนน,น้องวันนี้อันจ,จา่าจ่าที่พาทุกคนมาอันนั้นยังเปิดของตอนแม่อำที่ฟังมาแต่อลองสาร<อ>น้ะว่าซิมียังได้เดียเด๋ยวของไอเบิ้งว่าแม่อำฟงังยังไม่ให้อันจ่าจ๋าเ,เนาะอันนี้ก็คืออวยเนาะมากับอลา เพื่อนพามอันตุญยาตุญยาน้องจ่าเนาะอ่าไปห้องมอเพราะว<อ>่าสบายเนาะพาไปห้องมอเดียวแล้วจะจ่ากระผามีหาคน,านงามมายูนับน้องทุกคนเนาะไอ้เบิ้งอันไม่อ่ำว่าไม่อ่ำฟ้ายังมาให้ได้เนาะก่อนอื่นก็ฝฟกทุกคนฟากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติงให้ใครจากับน้องมวยดย <laughs> เดย๋ยวไปเบิ่งเลยเนาะ กใช้นะดูดนก่อนเด้ปามฟางอาจ่าเดจะเป็นปามมูมเด้มูมูมยังยกีนยังอู้อไกินวนี้นี่สับปะรดเป็นยังนี่สับปรดม็นมันยังมักงน้ำ สับปะรดสับปะรดเดี๋ยวดีเดี๋ยวนี้เนาะสับปะรดเนี่ยเดี๋ยวนี้โอ้เมียามเอายังเพอาจารย์อันนี้เป็นยังไงกิ้งคือก้งยังเข้าหุงสุก้อหั่นเอาน้ํซื้อฮะน้ำน้อยไปแล้ว ก็ตาเลยจ้ะไหมคุ้เดฟามเลยจ้ะเลยแฟะว่ะตามตามเลยเฟะเฟะเอาเลยเลยจ้ะเลยนี่ทุกคนเนาะหัวสิงไข่หัวขิงคือหัวกินคือขาอห้องวัาจี้แหนนี่เคือนี่คือนี่คือตาทุกหางลายลายหัวคือ กินเคเหมือนคือลเนี่ยหสีไข่ของหัวสีไข่ล้วกินคกินเคือบมณสีไข่กินเคบอกมพดสีไขู่วกินเคื้อไปไไปสเวนไปเห็นยังไปสีเวนนี่ทุกคนอันนี้เป็นยังไงเ ขาวนาชุบปนหกผดนะอัาเมื่กินผดวะกิกินังนะเป็นยังกิกินหมกดเื้เอาเมื่อกินได้บดกพดหน่งเมื่อกินได้กินไ่ได้เ่อเสื้อเื้อนี่ยุกคุเนาน่งามให้งามมาก ซื้อเงี้ย <c oughs> ไว้โควิดวะเ้อันน้นคนจีจะเปลี่ันเขกก่าเผ่าเนาะอันนี้เนาะอันนี้จะเป็นน่อเผ่านอกที่เป็นอันปะอ,ำ <c oughs> อ่ำปะอ่ำไม่อ่ำเนาะไม่อ่ำกับน้องแฟร์

เบิ่องทงอย่างก่อนเนอมันอ,อยู่นี่เองอู้หูเบื่อเปื่มาจะจ่าเบ,บิ่งมาแล้วจริงอ้าวทุกคนได้แล้วนอทงทีนอแฟรบอมอยูนอฮ็ดนี่ได้แล้วเด้อทุกคนเด้อได้แล้ว,ลวโอ อันนี้เป็นนอกไพ่เนาะอันนี้มีได้ละเดอรทุกคนนอกทงที่อันน้องแฟดบอกยูเฮ็ดให้เนาะกับแม่อัำเนาะอันนี้นอกไพ่เป็นแม่มมอ่ำนอกทงนีเม็นอันน้องแฟดบออยูเนาะทุกคนเนาะได้กินแล้วมนนีอะไรนะอันนี้จะเป็นพักมีเนาะมียอดมนะ นี่บางงามเลยทุกคนถั่วอิ่ถั่วอิ่มบ่นี่อันนี้จะเป็นยอดยอดมะบวบแล้วก็มียอดมะอึยอดมะอึแล้วก็จะมีมะถั่วนาเนะทุกคนเนาะเฮ้ยเดี๋ยวเดีถึงมีเดินมีหวังเดี๋ยวเดี๋ยวจะจะเอาอันนี้เข้าไปก่อนจะสเปซเซวียนโอเค คนเนาะอันเ่าก็ได้ขอมต้อนจากแม่อำเรียบร้อยขอบใจแม่อำเนาะที่อ่าเป็นห่วงวจาจ่าย,ย่านบ่มีอังกฤษแล้วก็ฝากมาให้ลูกกินเนาะทุกคนเนาะแล้วก็ขอบใจน้องเฟบอมยูนอเนาะที่เห็ดเนาะทงแล้วก็เก็บของฝากฝาก,ากมาให้เลยคือมือนี้เนาะอ่าจะจับไปเอาเครื่งองยูอ่าอยูยูใยส่ปะยูห้องผสมเนาะแถวห้องผสมแต่ว่าวจะจับไปเห็ดคลิปเนาะทุกคนเนาะเพราะว่าอ่าเนื่องจากว่าเอาฟ้าไปเอาไปไวมาไวเนาะเพราะว่าอัน อันอาราเพคุนเฝ้าพาเมตู้ไปอันฮงโมอยุโนทุกคนเนาะคือเจจ่าสิพาอมวยมานําเพราะว่าอมวยยังเด็กน้อยอยู่กันเลยว่า่ยังให้ไปฮงโม่เนาะเพราะว่าคือช่วงนี้อ่าโควิดมีโควิดเนาะยานโควิดแพร่ระบาดเนาะเดี๋ยวเจจ่าสี่เฮ็ดเมนูยังกินเดี๋ยวของที่สามเบิ้งเนาะว่าเจจ่าสี่ยังกินได้ล้วกันแล้วเขากัดสีไปไปเบิ้งเมตู้ยาเนาะไปเยี่ยมเมตู้อยู่ใช่เยี่ยมเมตอยู่มา ย่งมตู้ยูงมอว่ะสิพาทุกคนไปย่ยมตู้ยาอยู่หงมอหงมอยัางหงมอยัางหงมอะไรซ้ำหงมอะไรซ้ำอาการทุกคนแล้วก็ไปเล่นเซื้อขนมยอมทไปกั่วไปแต่งกินเนาะเอามวยหิวเขาแล้ววะอาอเอามวยหิวเขาเขากำลังสกินเขามีเซี่ยวต้นกับเซี่ยวอยังไปตลาดมาคงไม่อัมแม่นเขายัง ยงทานในเมียนนี่ทุกคนเด้อกินข้าวก่อนแซ่บบ่แซ่บบ่ดำน้อยอามวยเดี๋ยวเขากินข้าวเนาะแล้วก็สีสีเบิองพักไม่อ่ำแล้วก็เบิองนอกไม่อ่ำที่ฝากมาว่าอีหยังที่เป็นตะเขาตู้เย็นเขาก็จะเอาเขาตู <t ội> ้เ <toi> ย <c inhos> <athletes> ็นไว้เนาะแล้วเขาก็สีตะแหล่งมาเขาไปเบิองตู้ยาตะแหล่งว่าหมวยเนาะ ตอนลายเรงเขาจึงสิไปหงหมอ้อไปเยี่ยมแม่ตุยาเนาะตอนช่วยนี้เดี๋ยวเขาสิเบิ่งก่อนว่าสิเฮ็ดเมนูยังไปสูตุยากินเนาะเดี๋ยวเขากินเขาเดี๋ยวจะ่จาสิอันมาเฮ็ุสุพักเหตุตุยาเนาะอเอาพักที่แม่อ่้ฟฝามาเพราะว่าอันตุนยาะจาา่าฮันสิเป็นเป็น,เป,นเป็นพยานราวบ้านคือกันเนาะแล้วเขาสิซื้ออาหารตามอัน เพื่อนไข่มาไ,ได้นะเพราะว่าใส่น้ำตาลอาหารที่เขาเจา้าไข่ทำราดซีซั่นเป็นน้ำตาลเนาะเดี๋ยวจะจ่าเ็ตสุปพักแล้วสิเอาอไปส่งตุ้ยาอยู่อ่อนหุงหม้อเนาะ กจากสีกิน้งแตงกวาเผ็ดโบราณเนาะแล้วก็ใส่กิ้งโบราณเนาะใส่ปลาแดก,ก็บ,บราณเลยเอามีแต่ใส่เป็นหัวน้อยแล้วก็ใส่เกลือน,นิดนึงแล้วก็เลี้ยงสุภบบา,าหารคนป่วยได้ทุกคนเลย แล้วน,นทุกคนเนาะเพราะว่าเครื่องปรุงสิบ่ได้มีอยังเนาะมีแต่เกลือกับแป้งนวดแล้วลก็แล้วเด้อทุกคนเนาะอืะอแทนแทนลานซาวเห็ดซุอฟักไปให้ตุยากินเดี๋ยวสิไปเยี่ยมอันตุยาเดี๋ยวยุ่งมอเลยเนาะเดี๋ยวไปเจอกัน,กนยู่หงมอเลยไปเ,เลยนี่เราก็มาฮอดหทุ่งมอและซามนะทุกคนเนาะจะจ่าไปฝากรถมาเนาะเดี๋ยวเราจะย่างขึ้นไปตึ้อ่าอยัางสันเซ็ตเนาะเดี๋ยวสิกีลิปขึ้นไป ห่อแล้วเนาะทุกคนเนาะนี่มาเบ่งตุย่าตุย่าตาจ่าสิได้นอนอยู่ห้องมอเนาะเป็นยังไงไปกวดนะท้องยังเคยฮะมานอนก่อนะอืมวันนี้ยังไ่ได้ไปกวดเนาะมื่ออื่นยังเจ็บอยู่ปะไ่ได้เจบปะเจ็บแล้วเป็นจักยาแล้วนเป็นทอง ลูกยางบปได้สิวะยางได้วะกินได้นักเป่นเจ้าอ่อมกินเด้สบนี่กินเ้าอ่ยิข้าแล้ววะยิ้มเข้าแล้วตีกินสุพรรกแปซ็บแซบหางบงีมบงบ้าเซบแซบเซ็บจะได้เนาะแซ่บปะ ใช่ป่ะเนาเนนะอันนี้อาลาเนาะกับอ่าวนีผ้าพ้ามุ้ยมาส่งเราเดีนยวนี้นะทุกคนเด้อเป็นพี่เลี้ยงเด็กหนึ่งมือนะเนาะประตูเอ็นยาประตูประตูเป็นไงล้วก็เอาไปนอกว่ะ,ะตัวเอาไปนอกอืมเห็น,หะนปะปพอสิอยู่ได้แล้วตีอันนี้เป็นยังีง ปเป็นนอรปาติดใจติดลกเาอ๋<ะ>อโอลอกปเปนข้าอีกทีนึงปมาเจ็บไรเสียเนาะข้าวนำ้ำในทงนึงอย่างตีป้าทงทงทงคือบ่เคยเหน็นเนาะทองนึนออกกองนนอนันเลือปลาเทีบนเงินอืมเคยแต่มันเปี้ยนอืมเน้นเอเจนอยางี้

กินไก่เลยบางห้องที่นี่คะทุกคนสุภักจะจ่ายเห็นเนอะมืดทุกคนตอนนี้จะจากับมาห้องแล้วเนาะทุกคนเนาะไปเยี่ยมมิตุญาอยู่ หองมอมาเนาะอุ้ย,ยมือน,นี้ห้งซึ้ออัลฟนสิตกเนาะฟ้าเรือมเฮง <c oughs> <c oughs> โอ้ยเนี่เนาะอันฝนสิตกเนาะจะจากเลยกลับมาเนาะจะจากเฮ็ดมือน,นี้จะจาเฮ็ดสุพักอยู่กับน้องอมวยเนาะน้องอมวยมามายุดน้ำต้นซว้ยเพราะว่าไปห้หงมอเลยยานเพราะว่าช่วงนี้มันมีโควิดเนาะเราก็เลยแบบว่าเป็นเด็กน้อยเด็กเลยไปอยากให้ไปย่องมอไลยแต่ว่าตอนเรกแม่นเอามานอนน้ำปไดเนาะทุกคนเนาะเพราะว่ายานอันน้องอมวยเพิ่นสิให้สินะ ทันไทและสิไปอกงยาก <c oughs> เกลยให้นอนอยู่นึ่แม่น้องอมวยเลยเนาะจะจากลกับมาห้องแล้วเมื่ออื่นเมื่ออื่นอาราวาสิกลับลงศาลแล้วสิมีเอาคำเนาะเอาเป็นน้องน้องสายพกีิแหละที่ยูทราชก็สิขึ้นมาอันเฟเมิตุยาแทนเนาะอันนี้อันนี้อันนี้แมนอันนน้องจาาสิฝากไปให้แม่อ่เมื่ออืนอ่นเนาะ น้องตาสิฟ้าก็ห้ไม่อั้มืงนอันนี้สิเป็นซอฟเฟลซอฟเฟลนี้จะจ่าสีเอาไปให้พอกิซีดแล้วตอนที่เพ่นไปคิดอย่างเนาะอยู่ซื่อิบกัดชิบกลายแล้วกับอันนี้สิเป็นข้าวแม่อั้เนาะอันนี้เป็นแพ่นอันกวดอันบวาว่านึ้นบวาว่านลงอันนี้คือการข้าวไม่อั้มเนาะจจ่าจะเอาไปฝากไม่อั้มไม่อ่ำมืงนอื่นสีเพราะว่าอาลาสิกลับแล้วก็เลยจะไปฝากเื่นเนาะก็ที่ไปจะจาก็ฝากทุกคน กดไลค์กดแชร์กดซับสไครป์ให้่องจ้จาจ่าชาวลาวเลยด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้จ้จาจ่าฮ็ตคลิปต่อไปเนาะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย